นี่คือผ้าที่หาชมได้ยากมากนะครับ ผมเคยเห็นผ้านกยูงเงินมาแล้วครับ แต่นี่คือครั้งแรกที่ได้เห็นได้สัมผัสผ้าไหมนกยูงทองพระราชทานครับ มาดูของจริงและเรื่องราวกันเลย
ให้ผ้าหนาเท่ากัน
อ๋อ เสียงฟาดฟืมนะครับเด้อ
แล้วก็ ที่สิได้นกยูงทองนี่ผ้าต้องบ่เป็นหัวถั่วงอก
และเมืองไทยทำได้แล้วนะครับ น่าทึ่งมากครับว่าผ้าทุกผืนที่ผ่านมาตรฐานนกยูงพระราชทานนะครับ ทุกๆสีเลยครับ ทั้งสีเขียว สีฟ้า สีเงิน สีทองนะครับ เราสามารถใช้กล้องมือถือนี่แหละครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อไปตรวจเลยนะครับว่าช่างทอผ้าคนนี้เนี่ยชื่อว่าอะไร ผ้าลายอะไร และนี่ครับต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับสำหรับกรมหม่อนไหมที่ช่วยในการเก็บข้อมูลตรวจสอบคุณภาพผ้าจากช่างฝีมือทั่วเมืองไทยเลยครับ อย่างเช่นผ้าของช่างหวีชวีวันคนนี้นะครับ นี่ได้รับ การผ่านมาตรฐานนกยูงทองเลยครับ เมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code ก็จะเห็นเลยครับว่าชื่อของช่างชื่อว่าอะไรที่อยู่หมู่บ้านนะครับ พร้อมกับรูปถ่ายของช่างภาพครับ นี่คือช่างชวีวันแห่งบ้านหินกอง ตำบลวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะครับ ถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนี่คือช่างนกยูงทองพระราชทานคนแรกแห่งอำเภอวานรนิวาสเลยครับ นี่คือคนดีคนเก่งศรีวานรครับ มาดูมาฟังเรื่องราวกันต่อเลย
โอ้นกยูงทอง นกยูงทองจะหาง่ายยากต้องถามคนขาย น้องวิปีหนึ่งได้กี่ผืนครับ ได้มาเข้าร้านกี่ผืน
เข้าร้านประมาณห้าผืนค่ะหนึ่งปี
ทั้งทั้ง ทั้งปีนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs>
โอ้โห ห้าผืนนี่นี่ได้มาสองผืนจากฝีมือช่างหวีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คนเดียวนะครับ โอ้โห
ไม่ไม่ใช่ว่ามีเยอะนะคะ
ไม่ได้เยอะนะครับ
หนึ่งปีได้ห้าผืนค่ะ
จึงได้ตามมาดูนะครับ โอ้ ของหายากหนึ่งปีมีแค่ห้าผืนครับ อยู่นี่หนึ่งแล้วครับ ไปแล้วด้วยหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ อ่าโอเคครับผม
ค่ะ
สีจริงของผ้าไหมเป็นสีทองนะครับ สวยมากครับ เป็นสีทองน้ำตาล สวยงามกว่ากล้องมือถือถ่ายได้ครับ แล้วก็ถ่ายจากบรรยากาศจริงในร้านครับ มีเสียงพูดคุยกันเฮฮา แล้วก็มีความสุขครับ
โอ้ยมาเจอของดีแล้วครับนี่นกยูงทองครับ อ้าว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว อันอันนี้ใครเป็นช่างครับ
ช่างหวีค่ะ
ช่างหวีเจ้าของนกยูงทองเนาะอ่าเดี๋ยวเราเอาเทียบหนานี่นะครับเด้อฝีมือคนทอนะครับ
ค่ะ
เด้อ โอ้โห
ต้องมาหนาค่ะแต่คนโทษกันเลย
อ้าวของจริงมืออาชีพนะครับ ช่างหวีช่างหวีที่จริงชื่ออะไรจ๊ะ
อืมสุดยอด
ฉวีวรรณ
อ่า เดี๋ยวแปะเฟซบุ๊ก
ช่างชวี
ให้นะจ๊ะ
ค่ะ
วัน
อ่า โอเคครับ แล้วอันนี้คือผู้จัดจำหน่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ร้านฉลาดใช่ไหมจ๊ะน้อง
ค่ะ
ตัวแท น
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องวิค่ะร้านเฉลาค่ะ
น้องวิ
น้องวิ
ร้านเฉลาเนาะ
ค่ะ
น้องวิต้องต่อด้วยนะน้องวิคนสวย
พี่หาผ้าเดี๋ยวหาผ้านกยูงทองยากยากอาจารย์เนี่ยมาเจอแล้วนะครับ
ต้องน้องวิคนสวย นะคะ
ร้านเฉลานี่ไม่น่าเชื่อ ผมหาตั้งหลายอำเภอเนี่ยเอาเดี๋ยวคนนี้แล้ว
ก็เป็นเนาะ
เอาละเออขอบคุณหลายๆอุ้ยนี่เด้อ
คือเราเป็นเลย
ทั้งทั้งผู้ขายทั้งผู้
ทั้งผู้ทั้งผู้ขายทั้งผู้ทอ
ทั้งผู้นะ ทั้งผู้ขายทั้งผู้ทอนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันอำเภอวานอนทวารเฮาเนาะ เจอแล้วร้านดังร้านดีคนเก่ง
เว้าเป็นแต่ว่าเฮ้ย
คนนี้เอาไปออกบูธที่ฝรั่งเศสครับ
อ้าวเหรอครับ Can you speak English
ป้าได้ทุกวัน
ได้นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะอ่าช่างหวีส่งที่กรมหม่อนไหมศูนย์หม่อนไหมเนาะจังหวัดจังหวัดอะไรจ๊ะ
จ้ะ สกลนคร
สกลนครบ้านเราเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
นครมอนไหม
นี่ครับนี่ของดีตามหายากมากครับผม
ลายสวยนะ
ลายชื่อลายอะไรจ๊ะอันนี้
ลายลายตุ้มหวีค่ะ
นี่คือลายตุ้มหวีเนาะผืนนี้
ตุ่ม
ได้ข่าวว่าคนซื้อไปได้ราคาพิเศษด้วย
โอ้โห เป็นราคาพิเศษมากครับ ขอปิดเสียงไว้ก่อนครับ
ที่อื่นเขาขายกันแปดพันถึงหมื่นนะ
สวย
ค่ะ
<laughs> แต่ลูกค้าประจำเนาะ
ค่ะลูกค้าประจำ
อ่าวี ไอ พี
ของตลาดก็คือเราเปรียบเทียบกับกางเกงยีนรีวายเนาะริมแดงของเขาก็ราคาปกติก็หมื่นห้าพันขึ้นไป
อ่าครับผม หมื่นห้าโอ้
อ่าใช่ครับ
อันนั้นก็คือก็คือหมื่นสองใช่ไหม
แต่อันเนี้ยเป็นผ้าไหมของประเทศไทยซึ่งทั้งเลี้ยงทั้งทอระดับ
เอง
ทำยากมันทำยาก
หมื่นสองก็ถือว่าถูกมากครับ
อ่าถ้าแล้วเกิดติดต่อที่ร้านติดต่อยังไงครับ
มันหลายขั้นตอน
ติดต่อทาง
เพจหรือว่าเบอร์โทร
เพจร้านก็ได้ค่ะเพจร้านเฉลาเลยค่ะ
เฉลาชื่อชื่อเพจว่าอะไรจ๊ะ
มีเพจนะแต่เราพร้อมซัก
เฉลาเอ่อภาษาไทยเลยค่ะ
ฉลาการค้าครับ
จารค้านะ
ค่ะ
มาดูเรื่องราวของผ้าผืนนกยูงทองกันต่อครับ
ด้วย
อ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงนะว่าใช้สีอะไรบ้างครับตรงนี้
พี่สีธรรมชาติหมดเลยค่ะ
เอาเอาอย่างเป็นเป็นตัวตัวสีนะ
อัน เส้นเส้นเส้นยืนเนี่ยจะเป็นนั่นฟักคูน
คังบ่
ฟักคูณเนาะฟักคูณเนาะอ่าโอเค
จ้ะ ฟักคูน เส้นพุ่งก็เป็นฟักคูนคือกันค่ะ
ฟักคูณครับโอเคครับผมเอาละเดี๋ยวสักครู่เด้ออ่า
เป็นบรรยากาศเสียงจริงเลยนะครับ จากร้านเฉลาในตลาดวานรนิวาสครับ ช่างหวีฝากขายที่ร้านบริการดีน่ารักมากๆครับ เดี๋ยวเรากลับไปชมกลับไปดูที่บ้านของช่างหวีกันเลยครับ ผ้านกยูงทองต้องเลี้ยงไหมเองสาวไหมและก็ใช้สีย้อมจากธรรมชาตินะครับ มาชมเรื่องราวที่บ้านของช่างหวีกันครับ
ไม้ที่บ้านเลยเนาะอันนี้เนาะ
บ้านหินกอง
บ้านหินกองนะครับได้ตาสบายได้ผมถ่ายเฮลโลครับ
จ้า จ้า
ยายชื่ออะไรจ้าลืมถามชื่อ
ยายหมก
ยายมุกเนาะพี่ใหญ่เนาะอ่ายายมุกเนาะเป็นยายของช่างหวีเลยเนาะ
จ้า จ้า เป็นเหมือนแม่แม่ดีนั่นล่ะ
แม่ของแม่อ๋อแม่เป็นคุณแม่เนาะอ่าคุณแม่ช่างหวีนะครับอ่าคุณเฮ็ดให้ต่อแล้วครับไปเลยอ่าหมุนเลยครับหมุนเลย
จ้า จ้า จ้า
ใช่คุณยายนี่ไหมคะที่ได้รางวัลสร้อยทองจากพระพันปี
จ้า
เพิ่นให้สร้อยทองเลยบ่แม่
ให้สร้อยทองรับเอานำเพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้ให้สร้อยทองคล้องหรือให้กับมือครับ
อันให้กับมือ
ให้กับมือเนาะราชินีเฮาเนี่ยเนาะพระพันปีหลวง
เอา พระราชินีเฮานี่ล่ะ
อ๋อสาธุอ่าคือโชคดี
อัน ไปกับยายนั่นล่ะ กับพี่นาง
อืม
อันไปได้ที่หนึ่งก็เลย อันเพิ่นให้ทอง
เพิ่นให้ทองเลยนะครับเนาะ
จ้า
บ่ต้องให้โล่งให้โล่เลยเนาะให้ทองเลยนะครับเนาะ
เพิ่นให้ทองเลย
อ้าวสาธุสาธุ
จ้า
รักษาไว้นะครับอ่าโอเค
จ้า
อันนี้ทำไมต้องใส่น้ำครับอันนี้
ใส่น้ำให้มันกลมเกลียว
โอ้มันแน่นมันเกี่ยวเนาะครับเนาะ
จ้า
นี่นะครับมือมืออาชีพจักปีแล้วครับแม่เฮ็ดมาตั้งแต่เริ่มต้นนี่
อันเฮ็ด ฮ้วย เว้าพื้นเฮ็ด เฮ็ดแต่โดนเดะ แต่เป็นสาวพู้นเดะ
แต่สาวจักปีเนาะบัดนี้ไร
แต่อยู่กับแม่พู้น
ตั้งแต่สิบกว่าปีแล้วบ่หรือ
สิหว่างสิบกว่าปีนี่ล่ะ
จนบัดนี้จักปีแล้วครับ
ออกโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวนี้ได้แปดสิบ
เฮ็ดเกือบเจ็ดสิบปีนะแม่เนาะ
จ้า
ป้า <laughs> ครับแก๊สจากไหนแม่จากนี่บ่ไข่มันอยู่ไส
ฮะ
ไข่มันอยู่ในไหนครับ
ใส่ใส่ยา
ไข่อยู่ในไหนแม่
ไข่มันก็อยู่ในตัว
มันจะเป็น
แมง
ฟักบ่
คือแป้งนี่ค่ะ
ผีเสื้อนั่นล่ะในฝักนำนี่ล่ะ
เราต้องโรย
อีหลีบ่แม่ แล้วแต่ช่วงเวลานะครับ ช่วงที่ไปเยี่ยมชมยังเป็นไข่อยู่เลยครับ มาฟังเรื่องราวจากช่างหวีต่อกันเลย
ค่ะ
เฟซบุ๊กชื่อว่า
ผีน้อยบ้านหินกอง
ทำไมถึงชื่อผีน้อยครับ
อันสมัยก่อนนั่นมักเบิ่งอั่นหนังการ์ตูนแคสเปอร์ผีน้อยเพื่อนรัก
โอ้ เออ ก็เลยตั้งเป็นผีน้อย <laughs> ด้วยเหตุผลละ
ฟัดฟืมให้ผ้ามันเสมอ
ฝัดฟืม
ให้ผ้าหนาเท่ากัน
อ๋อ เสียงฟาดฟืมนะครับเด้อ
แล้วก็ที่สิได้นกยูงทองนี่ผ้าต้องบ่เป็นหัวถั่วงอก ต้องเสมอกันเทิงเทิงหัวเทิงทั้งเทิงสองทาง ริมต้องสวย
อืม ริมเนาะครับเนาะ ต้องสวยเนาะ
ริมผ้าต้องสวย
สวยตรงริมผ้านี่ใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
อ๋อ
เพราะเพราะว่าเพิ่นตรวจทุกทุกรายละเอียด
เอาละครับได้มาเจอตัวจริงของจริงแล้วครับ
ทุกขั้นตอน
กระบวนการทำงานจริงๆเลยนะครับวันนี้ กว่าจะเป็นนกยูงทองเนาะ กว่าจะได้มาบ่ง่ายเนาะ
กว่าสิได้บ่ได้ง่ายต้องรายละเอียดหลาย
หมดบ้านเราได้จักคนแล้วครับนี่
ได้คนเดียวนี่
คนเดียวเลยบ่ครับ ป๊า ดีใจนำ ดีใจนำ
จ้า
คนเดียวของบ้าน บ้านหินกองไงครับเนาะ
จ้า
มาอีกเด้อหลายๆคนเด้อ สอนกันเด้อ <laughs> ซอยกัน สอนกัน ช่างหวีจ๊ะ ถ้าเกิดจะติดต่อสั่งผ้านี่ ติดต่อได้ทางไหนครับ
ติดต่อได้ทาง อั่น
เฟซบ่
เฟซบุ๊กค่ะ
เฟซบุ๊กเลยเนาะ เฟซบุ๊กที่จำจักกันบ่
ค่ะ
เฟซบุ๊กชื่อว่า
ผีน้อยบ้านหินกอง
ทำไมถึงชื่อผีน้อยครับ
อั่น สมัยก่อนนั่นมักเบิ่ง อั่น หนังการ์ตูนแคสเปอร์ผีน้อยเพื่อนรัก
โอ้ เออ ก็เลยตั้งเป็นผีน้อย <laughs> ด้วยเหตุผลละ ผีน้อยหินกองเนาะ เดี๋ยวอาจารย์แปลให้นะครับ
ค่ะ
ใครจะสั่งผ้าก็ติดต่อโดยตรงเลยเนาะ
จ้า ค่ะ
ได้เลยครับ นี่คือช่างนกยูงทองพระราชทานแห่งบ้านหินกองนะครับ อำเภอวานรนิวาสครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
น่าชื่นชมมากๆครับ สมกับเป็นช่างฝีมือนกยูงทองพระราชทานนะครับ ที่บ้านเนี่ยยังมีเครื่องมือเกี่ยวกับการทอผ้าอีกมากมายครับ สามารถที่จะมัดย้อมแล้วก็มัดหมี่ได้ด้วยครับ ส่วนบริเวณบ้านก็จะพบอุปกรณ์วัสดุจากธรรมชาติเยอะแยะเลยครับ ทั้งสีจากกาบมะพร้าว เปลือกมะพร้าว แล้วก็นี่ฝักแก่ต้นคูน ที่บ้านของช่างหวีก็ปลูกต้นหม่อนนำไว้เลี้ยงไหมเองด้วยนะครับ ถือว่าเป็นช่างที่เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่น่าชื่นชมมากๆครับของอำเภอวานรนิวาสครับนี่ครับ นอกจากนี้แล้วยังมีสีอีกสีหนึ่งที่เราไม่ค่อยเคยเห็นก็คือสีของคั่งนะครับนี่สีคั่งออกเป็นผ้าไหมที่งดงาม นี่คือเบื้องหลังของผ้ารางวัลนกยูงพระราชทาน แล้วก็ช่างฝีมือยอดเยี่ยมครับ ช่างหวีแห่งบ้านหินกองอำเภอวานรนิวาสคนดีศรีวานรนี่เลยครับ ช่างทอผ้านกยูงทองพระราชทานแห่งอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ
พบดีซี ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน